สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ พบกับพี่อุ้มนะคะทีอาคา
น้อง น้องป๊อกกี้ทีอาคาครับพี่อุ้ม
โหมาคู่กับป๊อกกี้ทีอาคาเลยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะน้องป๊อกกี้ เพราะว่าเราจะมาชวนลูกค้าทานข้าวเที่ยงไปด้วย
ใช่ทานข้าว
แล้วก็ดูรถกับเราไปด้วยเพราะว่าวันนี้อดใจไว้ไม่ไหว
ดูรถไปด้วยครับผม
เพราะว่ามีรถนี่ลูกค้าใช่ไหมคะ
ขนาด ที่ทีอาคาลูกค้าก็นั่งกินข้าวเที่ยงที่ทีอาคาเลยครับพี่อุ้ม
ใช่แล้วเพราะว่าทานข้าวนอกบ้าน
ใช่ทานข้าวนอกบ้านทานข้าวไปชมรถไปครับผม
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็มาจัด
จัดไฟแนนซ์ใช่
ไฟแนนซ์ใช่ไหมมาจองโตโยต้า Camry นะคะวันนี้
วันนี้ลูกค้าเข้ามาตั้งแต่เช้าเลยพี่อุ้ม
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้ที่สำคัญนะคืออดใจไว้ไม่ไหว เพราะมีรถเข้ามาใหม่ใช่ไหม
โอ้ย โชว์เลยครับ ต้องโชว์เลยครับ
โชว์เลยนะคะ เป็นรถ เอ็ม พี วี นะคะที่
เอ็ม พี วี ใช่
โหจริงๆแล้วอยากอยากได้สักคันหนึ่งนะเพราะว่าชอบมากๆเลยเป็นรถครอบครัวที่แบบขับดูแล้วแบบ
ใช่ครับ สวยแล้วขับแล้ว
ดูสวยและขับดีด้วย
ข้างภายในกว้างขวางมากครับ ตรงนี้ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ภายในกว้างนะคะ วันนี้เรามีเข้ามาใหม่เนี่ยสามคันนะคะ เป็น เอ็ม พี วี ทั้งหมดเลย
ใช
แล้วก็เป็น่ คริสตาแต่จะแตกแตกต่างรุ่นกันออกไปป๊อกกี้
ใช่ครับผมเป็นอินโนวานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด
คันนี้
อี เกียร์
คัน
เกียร์ธรรมดา
คันนี้เป็น สองจุดศูนย์อีนะคะ
เออสองจุดศูนย์อี
สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบหก ค่ะ เป็นสีดำด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็มาคันนี้ก็จะเป็น สองจุดแปด จี ปีสองพันสิบหก
G ครับ
นะคะ คันโน้นได้ท็อปสุดเลย เป็น สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบเจ็ด
ออปชั่นด้านในสวย
ใช่ ออปชั่นเต็มนะคะ
เต็มครับผม
แตกต่างกันแค่ว่าเป็นเบาะผ้าเบาะหนังแค่นั้นเอ่งนะคะ
ใช ครับผม
โอ้อย่าลืมนะคะ เพราะว่าแนะนำกันเลยรีบๆกันเข้ามา แล้วเดี๋ยวพอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะโชว์เลยนะคะเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ โอ้รถ
ทุกคันนะคะที่เทียค่ะ เราไม่ได้มีแค่ว่า รุ่นเดียวยี่ห้อเดีย่วใช่ไหมคะ
ใช ใช่ครับ
เรามีหลากหลายจริงๆหลากหลายมาก
เกือบ หลักสองร้อยห้าสิบคันพี่อุ้มตอนนี้ที่เรามีรถอยู่ในบริษัทนะฮะ
ใช่สองร้อยห้าสิบคันนะคะ อย่างคันนี้นี่
ใช่ครับ
Vios นี่เป็นรถอะไรที่คนนิยมมากเลยเนาะเพราะว่าอย่างเวลาเริ่มทำงานน่ะ
ใช่ครับผมพี่อุ้ม
อย่างป๊อกกี้เนี่ยจบมาใหม่ๆเลยเงินเดือน หมื่นห้าพัน
เริ่มต้นด้วย Vios เลยครับ
ใช้นี้เลย Vios เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่สร้างตัวก่อนเลยอันดับแรก
ราราคาไม่แพงมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
ไม่แพง
เครื่องพันห้าครับผม
ตอนนี้ Vios เราเริ่มต้นอยู่ที่
วี เอ็น Turbo
สองเก้าเก้า เองนะ สองแปดเก้า
ใช่ครับพี่อุ้ม
เองนะคะ ปี สองพันสิบสี่ แต่ถ้ามาเจอรุ่นนี้นี่โอ้โห
อืมกระจังหน้าตัวใหม่เลยครับ
อันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปดแล้วใช่ไหมคะสิบแปด
แปดเลยครับครับ Minor Change เป็นกระจังหน้าใหม่เลยครับพี่อุ้ม
เลย โอ้โหเชนแล้ว
change แล้วครับผม
ค่ะ ถึงจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะ ราคายังอยู่ สามแสน กว่านะ
โอ้ ถือว่า เริ่มเรียนจบมาทำงานได้ปีสองปีมาคันนี้ได้เลยครับผม
ใช่ ได้เลยคันนี้ก็ได้เลยนะ นี่ บอกแล้วว่าตอนนี้ลูกค้าทานข้าวไปนะ
ไปดูรถไปครับ
ดูรถกับเราไป นี่ปักกี้คันนี้ก็รถครอบครัวอีกคันหนึ่ง
โตโยต้าอเวนซ่าครับ
อเวนซ่าปีสองพันสิบหกเครื่องพันห้า
เครื่องพัน ใช่ เครื่องพันห้า ใช่ ใช้ครอบครัวไปประหยัดน้ำมันไปในตัวไปเลยครับคันนี้
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
โอ้ ราคา
จับต้องได้แน่นอนทีอาคาเราบอกแล้วว่าเราจัดให้เป็นพิเศษเลยนะคะ
จับต้องได้ครับผม ใช่ครับพี่อุ้ม
สำหรับลูกค้าที่บอกว่าโอ้ยอยากจะ มีรถใช้กันต้องรีบเข้ามายัง
อืม มาคันนี้พี่อุ้ม
โห คันนี้ได้เป็น
หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับผมใช
อีแอล อีแอล
่
เนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้า
ภายใน เบาะไฟฟ้ากล้องงงกล้องมองหลัง
เป็นเบาะหนังสีดำ
ใช่ครับผม
ถอยหลังกล้องอะไรเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับตัวนี้
คันนี้ท็อปเลยนะคะ
คันนี้
อีแอลอีแอลนี่เป็นเป็นท็อปเลยเป็นปีสองพันสิบหก
ท็อปท็อปเลยอีแอล ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมคะ ค่ะจัดโปรอีกแล้วคันนี้
จัดโปรอีกแล้วครับคันนี้
ค่ะเท่าไหร่คะคันนี้
คันนี้อยู่ที่หกแสนต้นๆเองพี่อุ้ม
คันนี้อยู่จัดโปรให้เลยห้าแสนเก้าเก้านะคะ
เอ้าห้าแสนเก้าเก้าเลยใช่ไหมครับ
เอาพอละจัดโปร
เชิญได้เลยครับคุณลูกค้าห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
จัดโปรให้เลยจัดโปรให้เลยค่ะจัดโปรให้เลยค่ะ
โอ้ย
นี่ถ้าชื่นชอบโตโยต้านะคะ
แคมรี่ครับผม
แล้วก็เป็นรถผู้บริหารขับ่ขี่แต่ราคาไม่ใช่ผู้บริหารเลย
ใช ราคาคันนี้
เป็นราคาสบายๆเลยนะคะคันนี้เป็น
ใช่ครับ
Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบห้าราคาอยู่ที่
พันสิบห้า ใช่ครับ
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน
แสน
บาทใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โห พูดถึงหลากหลายเนาะเวลาลูกค้าที่บอกว่า
หลากหลายครับ
จะเข้ามาดูรถทีอาคานะบอกแล้วว่ามีมีหลากหลายให้แนะนำด้วย
มีหมดเลยตั้งแต่รถเริ่มต้นเครื่องพันห้าพันหกพันแปดนะฮะตรงนี้
อืม
ใช
ใช่แล้วค่ะ
่
แต่ตอนนี้สิถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วขณะที่นั่งอยู่เนี่ยฝากเลยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะกดแชร์ไปเยอะๆเลยเพราะว่าช่วงพักเที่ยงเนี่ย
กดแชร์นะฮะ ใช่
เพื่อนๆน่ะกินข้าวกันอยู่จะได้เห็นว่าเอ๊ะเรามีรถอะไรบ้าง
กินข้าวไป กินข้าวไปชมรถไปพี่อุ้ม
แล้วก็มาทีอาคามายังไง
อ่า
เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ทีอาคาเสรีไทยเจ็ดสิบสามครับผม
ค่ะ
นะฮะ
มาไม่ยากนะเพราะว่าถ้าลูกค้ามาจากโซนบางกะปิเนี่ย
มาไม่ยากครับ ใช
บางกะปิมาจากเดอะมอลล์บางกะปิวิ่งตรงแยกนิด้ามาเลย
่ วิ่งตรงแยกนี้ได้มาเลยครับผม
ค่ะแล้วก็มาถึงเราเนี่ยเราอยู่ก่อนถึงแยกสวนสยาม
ใช่ ถ้าลูกค้ามาจากโซนดอนเมือง โซนบางเขนก็วิ่งเส้นรามอินทรามาเลี้ยวขวาสวนสยาม
ใช่ค่ะ
ก็เจอทีอาคาเสรีไทยเจ็ดสิบสามเลยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะฉะเชิงเทรานะคะแปดริ้วพวกนี้นะมาเพราะเรามีลูกค้าแปดริ้วกันด้วยเมื่อวานนี้
ใช่ เร็วใช่ แต่ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดไม่เป็นไรครับ ทักเข้ามาทาง เพจทางเฟซนะฮะตรงนี้
ใช่ค่ะ
เรามีส่งมอบรถถึงต่างจังหวัดกันได้เลยพี่อุ้ม
อ้าว ถ้าลูกค้าที่เคยได้ได้ติดตามเรามาตลอดนะคะเราก็จะมีส่งรถตรงถึงมือลูกค้าเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีภูเก็ตหาดใหญ่สงขลามีส่งหมดเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ไกลถึงดอยอ่างขางเลยพี่อุ้ม
น่าโห
ป้ายถึงทางใต้ก็สุไหงโกลกสามจังหวัดเลยครับผม
อ่า เรามีรับส่งให้กับคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าคะถ้าอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับผม
นึกถึงทีอาคาเลยรับรองว่าลูกค้าไม่พลาดแน่ๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าเพราะว่ามีคันนี้อีกอันนี้ก็เข้ามาใหม่
ไม่พลาดแน่ครับผมตรงนี้ อ่า คันนี้ขวัญใจป๊อกเลยพี่อุ้ม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เธอจะแย่งพี่เหรอเพราะว่าพี่ก็จะจองคันนี้ไว้เหมือนกันนะ
ใช่ ขวัญใจป๊อก
ค่ะ เพราะคันนี้
ผมชอบเปิดประตูออโต้ครับพี่อุ้มคันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะ
นี่ครับ
เป็น โตโยต้าเซียนต้าโอ้โห เลิศมากเลยนะคะ
ดีดนิ้วปุ๊บเลยพี่ดีดนิ้วปุ๊บ
อ่าดีดนิ้วปุ๊บมาปั๊บเลย
ติดเลยครับโอ้ย
เอา
ผมปกชอบตรงนี้แหละครับผม
ชอบตรงนี้เลยนะคะ
ใช
คันนี้เป็น
่
โตโยต้าเซียนต้านะคะ คันนี้เป็นโอ้โห ได้เป็นรุ่น V เลยนะ
รุ่นใช่ครับวีเลยครับ
รุ่น V เลย เป็นรุ่นท็อปอีกแล้ว
รุ่นท็อปท็อปอีก ปกชอบไฟพี่อุ้มไฟเป็นรมดำนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
แอล อี ดี นะตรงนี้พี่
ใช่ค่ะแอล
สวย
อี ดี Projector ค่ะไฟหน้าเขานะคะ
ใช่ครับผม
เป็น Daytime Running Light อยู่ด้านล่างนะคะ
ใช่
ค่ะ เพราะว่าคันนี้นี่ถือว่าได้ครบคันจริงๆเลย เป็นสีดำที่สีดำที่เงางามมากอะ่ะ แล้วก็ได้นี่ ล้อน้องเยา
ล้อใช่อลอยแม็กครับ รมดำเลยพี่อุ้ม
ล้อรมดำใช่ค่ะ
ใช
เป็นเท่รนด์ใหม่ละนะคะ ค่ะ โอ้แต่ชอบจริงเลยเนาะ
ใช่ครับดีดนิ้วครับปุ๊บอืมใช่พี่อุ้ม
นี่เลยเหรอคะ โอ้โห และภายในมาดูภายในซะก่อน
ภายใน ดูฉันดูภายในน้องโยพาดูภายในครับผม
ภายในเนี่ย อือหือ
เบาะหนังครับดำตัดสีน้ำตาลนะครับพี่อุ้ม
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับให้กับพี่อุ้มและป๊อกกี้ทีอาร์คาด้วยนะคะ
กดหัวใจให้พี่อุ้มกับป๊อกกี้ด้วยนะครับถ้ารักกันนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ ถ้าสนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาป๊อกกี้ เดี๋ยวให้ป๊อกกี้เบิกบอกเบอร์ของป๊อกกี้เลยนะคะเบอร์อะไรเอ่ย
ใช่ครับ เบอร์ป๊อกกี้จะเป็นศูนย์ เก้า ห้าห้าห้าสอง
มองกล้องเลยค่ะ ศูนย์
ศูนย์เก้า ห้า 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 สอง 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 แปด สองครับผม
ศูนย์เก้าห้าห้าห้าสอง
ห้าห้าสอง สอง สอง แปด สองครับ
สองสองแปดสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ป๊อกกี้ทีอาร์คานะคะ
อาคาครับผม
ถึงหน้าตาจะเป็นแบบนี้แต่ใจดีนะคะ ซื้อรถเนี่ย โอ้โห
รักรักทุกคนครับผม
อ่า โอเคค่ะ
อีกคันอีก
อีกคันหนึ่งอีกแล้วนะคะ
จะแนะนำพี่อุ้ม Honda Jazz ครับผม
ใหม่อีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใหม่อีกแล้วเข้ามาอีกแล้วครับ
ทีอาร์คามีรถเข้ามาใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่นี่
คันนี้เป็น Honda Jazz
Honda Jazz ครับ
ปีอะไรเนี่ย
คันนี้เป็นปีสองพันสิบหกครับพี่อุ้ม
ปี สองพันสิบหก
ใช
นะคะ
่ เมเนอร์เชนมากระจังหน้า เป็น
Minor Change นะคะ
ดำแถบ
รุ่น V เหมือนกันนะคันนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยมีมีโครเมียมด้วยกระจังหน้าคันนี้
สวยสวย
ได้เป็นสีขาวเนาะ คันนี้ดีดนิ้วได้ไหม
ใช่ครับ
คันนี้ต้องเปิดใช่ไหม
เปิดได้ครับพี่อุ้ม มาทีอาคาเปิดรถดูได้ทุกคันครับผม
อ๋อ ค่ะ อุ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ ข้างในอ่ะ
ใช่ข้างในคือว่าสะอาด
อ๋อนี่เขาพับเบาะขึ้นมาเหรอคะ
ใช่นี่ปรับเบาะปรับเบาะเก็บของตั้งของได้ครับผม
อ๋อ นี่ก็คือ
ทางลูกค้าออนไลน์ลูกค้าส่งของแบบ
นี่
แพ็คของได้พี่อุ้มคันนี้
อุ้ยทำไมมันกว้างจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ
ใช่ กว้างขวางนะ
อุ้ยนี่อันนี้เบาะ อันนี้เบาะไปทำมาใหม่เหรอ
อ่าเบาะติดมากับจากรถเลยครับพี่อุ้มใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คือเบาะแท้เลยนะคะ
ใช่ครับไอ
เดิมเดิม
เอสคิว Flick เลยนะครับตรงนี้นะฮะมีโลโก้เลยนะครับตรงนี้
อ๋อ โอ้โห อันนี้แน่นปึกเลยนะ
สวยสวย
แน่นมากด้วย
คัน คันนี้น้องป๊อกแนะนำเลยครับ
เฮ้ยคันนี้ก็ชอบนะ อยากได้อีกแล้ว
อยากได้อีกแล้ว
เมื่อกี้เห็นเซียนต้า
คุณลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตรงนี้
ค่ะ ติดต่อป๊อกกี้เลยนะคะ โทรหาป๊อกกี้ทันทีเลย
ใช่ป๊อกกี้ครับผม
เดี๋ยวป๊อกกี้ทีอาคาแนะนำให้เลย อุ้ยคันนี้สวยมากอะ่ะ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะคะแจ๊สนะคะแจ๊สนะคะ คันนี้
แจ๊ส
Honda Jazz นะคะสี่แสน
ไม่ได้แจ๊สชวนชื่นนะครับ Honda Jazz ครับผม
Honda Jazz นะโอ้โหมีเล่นตลกด้วยค่ะ
ใช่ครับผม <laughs>
คันนี้นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทเป็น Honda Jazz นะคะ
ใช่ใช่ครับ มือหนึ่งอยู่เหยียบแปดแสนเลยพี่อุ้มคันนี้
โอ้โห
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ ครึ่งต่อครึ่งได้รถใหม่
โอ้โหก็รถเราเข้ามาใหม่เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
รถเราเข้ามาแบบมีมีหลายรุ่นมากเลยอะช่วงเนี้ย
ก็ตอนนี้ตอนนี้มีให้เลือกชมมากเลยฮะที่บริษัท
ดูอากาศสิ ลมก็เย็นหนาว
เย็นหนาว
สบายมากเลยอะตอนเนี้ย
เหมือนกับที่บ้านเลยพี่อุ้มภาคเหนือครับ อากาศผิวภาคเหนือ
ใช่ค่ะ แต่มาที่อาคาบอกแล้วว่าทั้งบรรยากาศเราร่มรื่นนะคะเพราะว่าที่นี่เรามีโอ้โหข้างๆมีคลองนะคะแล้วก็มีต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีริมคลองใช่น้ำไหลผ่านใช่
มาที่อาคาแล้วมาทานข้าวได้ด้วยนะคะเรามีบริการอาหารเครื่องดื่มให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่อากาศนี่คือว่า ดีมากครับใช่
ช่วงนี้บอกแล้วว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องรอเสาร์อาทิตย์ก็ได้
จันทร์ถึงศุกร์ก็ได้ครับ
ลูกค้าเลิกงานห้าโมงเนี่ยมาได้ของเราปิดหกโมงเย็น
น้องป๊อกรอถึงสองทุ่มสามทุ่มก็ยังรอคุณลูกค้าครับ
ใช่ ลูกค้าบอกเอ๊ะพี่จะมาช้านิดนึงอ่ะป๊อกกี้
ใช่ รอได้ครับ
มาได้ไหม
มาได้ครับผม
อ้าวมาได้ด้วยนะคะ
ได้ ใช่ครับ
เราอยู่จัดไฟโอ้โหบางวันเราจัดไฟแนนซ์กันอยู่หนึ่งสองทุ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ อย่างนี้นะคะลูกค้าค่ะถ้าคนไหนสนใจอยากจะออกรถแต่เราไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างใช่ไหมคะ ต้องทำยังไงขั้นตอนเป็นแบบไหน
ใช่
ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวป๊อกกี้ที่อาคาจัดให้นะคะเพราะว่า
ปรึก ปรึกษาฟรี
ปรึกษาฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับผม
เอกสารไม่ยุ่งยาก
ใช่ครับ
นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก แล้วก็จัดรถให้เหมาะสมกับที่เราอยากจะผ่อนด้วย
ใช่ อยากผ่อนสี่พันเราก็จัดให้สี่พันครับ
เพราะเรามีหลาย ใช่ค่ะ
อยากผ่อนหกพันเราก็จัดให้หกพันครับพี่อุ้ม
นั่นแหละค่ะ
ใช
เพราะเรามีหลาย
่
segment มากเลยรถของเรา มีทั้งไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่อุ้ม
ผ่อนได้ สบายๆด้วย โอ้โห นี่นะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าถ้าเป็นแคมรี่ล่ะ
แคมรี่นะครับ
คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสี่
ใช
ได้เป็นปุ่ม
่
Push Start
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ปุ่ม Push Start คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเอง
เข้าเข้าไปแคมรี่เราก็ยังมีอยู่คันนะครับ ราคาสี่แสนหกหมื่นเก้าพันนะครับพี่อุ้ม
อ่าใช่ใช่เราจะมีแคมรี่ปี
ใช่
สองพันสิบสามที่เข้ามานะคะ
สิบสามครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่วิเกต
ฝากด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด love ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่ค่ะ คุณวิกิตก็เลยอยากจะพามาแนะนำก่อนว่าเรามีรถอะไรบ้าง
ใช่ใช่ครับผม
แต่ที่สำคัญเนี่ยโอ้โหสามคันเมื่อกี้อ่ะคือชอบมากๆเลยอ่ะ
รถเข้ามาคือตอนนี้
เราต้องรีบก่อนเลย
ลูกค้า รีบรีบเลยครับลูกค้า
รีบแบบ รีบเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อนอันดับแรกเลยขอเสิร์ฟก่อนได้ไหมคะขอเสิร์ฟก่อน
<laughs> ติดต่อน้องป๊อกเลยครับศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
ห้าห้าสอง
อ่า
สองสองแปดสองครับผม
ค่ะป๊อกกี้ทีอาคานะคะอย่าลืมโทรหาน้องนะคะเพราะว่าชอบรถคันไหนชื่นชอบยังไงโทรหาน้องได้เลยเพราะว่าทีอาคาของเรา
ใช่ครับ ใช่
มีเซลล์หลายท่าน
บริการหลายท่าน ถึงตัวจะดำแต่หัวใจขาวครับผม
ค่ะ ไอ โอเคนะคะอ๋อสโลแกนเลยนะถึงตัวจะดำแต่หัวใจขาวโอเค
สโลแกนเลยครับพี่อุ้ม ใจขาวครับผม
ได้เลยอย่างนี้เยี่ยมเลยค่ะค่ะโอ้โหนี่นะคะ
เดินชมได้เลยครับนี่
นี่ในออฟฟิศเราก็มีกำลังมีลูกค้าที่รอจัดไฟแนนซ์อยู่นะคะก็คือกำลัง
ใช่ครับ วันนี้ลูกค้าเข้าตั้งแต่เช้าเลยพี่อุ้มปล่อยรถหนึ่งคันเป็นเรื่องงามยามดีเลยครับ
มารออยู่จัดอยู่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะนี่แหละค่ะเมื่อเช้าปล่อยเมื่อเช้าปล่อยไปคันไหนเอ่ย
เมื่อเช้าปล่อยไปหนึ่งคันครับลูกค้า
เหรอ
เดินทางมาถึงเก้าโมงก็ปล่อยหนึ่งคันเลยครับ
แล้วเมื่อเช้าปล่อยคันไหนไป
อ่าอีซูซุดีแม็กครับ
ดีแม็กอ๋อ
ตอนครึ่งเกียร์ออโต้กระบะเราก็มีให้
ห้าสองห้าห้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะเดี๋ยวป๊อกกี้
คนถามว่ายาริสปีสิบแปดมีบ้างไหมคะ
ยาริสมีปีไหนน้องป๊อกกี้ที่เข้ามา
ยาริสปีสิบแปดตอนนี้
มีปีสองพันยี่สิบเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ยี่สิบใช่ยี่สิบมีครับ
ใช่ค่ะมีปีสองพันยี่สิบใช่ใช่เป็นสองพันยี่สิบ
ใช่ ยาริสปีสองพันยี่สิบคุณสกลเดี๋ยวน้องป๊อกติดต่อ
ใช่ค่ะ เอทีปีสองพันยี่สิบเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะที่เข้ามาใหม่อยู่ใช่ไหมเอ่ยค่ะ
ใช่ครับผม โทรติดต่อน้องป๊อกได้เลยคุณสกล
โทรติดต่อน้องป๊อกได้เลย
ศูนย์เก้าห้า ห้าห้าสอง สองสองแปดสองครับ
อ่าเดี๋ยวต้องทำป้ายป้ายไฟให้ป๊อกกี้ละ
ใช่โอ้
ที่เป็นเบอร์โทร
ดูน้องเยา
ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงพักเที่ยงของน้องๆทีมงานเรา
ใช่ ดูน้องเยาดูรอบๆบริษัทเลยครับอืม
ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่นะคะอันนี้นิสสันอเมร่านะคะปีสองพันสิ่บแปดราคาอยู่ที่
ใช
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
แสน
บาทเองนะคะ
ผ่อนอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆเองพี่อุ้ม
ใช่ค่ะคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะคันนี้เป็นนิสสันอเมร่านะคะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปดค่ะราคา
สิบแปดครับผม
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่สำหรับคันนี้
นี่ไงครับพี่อุ้ม
คันนี้ไงคันนี้ที่บอกว่า
สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน
เป็นปี สองพันสิบสาม
สิบสิบสาม
นะคะ สองจุดศูนย์ จี
ใช
สี่แสนกว่าบาทเอง่ค่ะ
่ ใช ผ่อนสบายแล้วสิแสนผ่อนเดือนละแปดพันได้นะ
ใช่ค่ะ ส่วนคันโน้นนะคะเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสี่ สีขาวมุกนะ Toyota Altis ค่ะ
สีขาวใช่ครับ รถที่ทุกคนต้อง
ใช่ค่ะ
ลูกค้าทุกท่านรอคอยครับ
แล้วก็คันนี้นะคะคันนี้เป็น Midnight Shine นะคะคันนี้เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์
ใช่
วี ปี สองพันสิบสี่
พันสิบสี่ครับ
สังเกตง่ายๆเลยล้อลมดำนะคะภายในสีดำตอนนี้กำลังเตรียมขัด
ล้อแม็กลมดำ ใช่ ขัด
สีเคลือบแก้วละเพราะว่า
แวว
น่าจะเป็นคันนี้น่าจะส่งที่นครศรีธรรมราชอีกแล้วนะคะเพราะว่าคุณลูกค้ารออยู่ใช่ค่ะ
ใช่ครับมีลูกค้าติดต่อ ใช่
สำหรับคันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็น Toyota Camry นะคะ
ก็ ใช่ครับปี
โอ้โห
ปีศูนย์ห้าเลยพี่อุ้ม
Camry สองพันห้า
แต่สภาพไม่เหมือนสองพันห้าครับ
มาดูภายในนิดนึง
ภายในเลยครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ได้
บาท
ได้ล้อแม็กเลไปด้วยนะครับตรงนี้่อ่า
นี จะบอกให้นะคะว่าคันนี้นะคะเป็น
ภายในสวย
แสนกว่าบาทเองนะโอ้โห
ใช่ครับ
ภายในกริปน้องเยามาดูด้านหลังสิคะ
และที่สำคัญลายไม้พี่อุ้ม
ลายไม้นี่ได้ใช่ค่ะ
ใช่คอนโซลลายไม้
นี่เลย บอกแล้วว่าอยากได้แสนกว่าบาท แต่อยากได้เป็นแคมรี่เราก็มี
ทีอาร์คาร์ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่นิสสันโน้ตนะคะกำลังอยู่บนห้อยอยู่เลย
ช่วงล่างเราก็มีการเช็คช่วงล่างให้พี่อุ้ม
คันนี้เพิ่งเข้ามา นี่เลยเพราะว่าบอกแล้วว่ามาทีอาคานะคะ รถทุกคันเรามีการตรวจเช็คช่วงล่างให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ผ่านใช่ช่วงล่าง
คันนี้เป็นนิสสันโน้ตโน้ตโน้ตนะคะ
โอ้ใช่พี่
อ่าโน้ตเลยนะคะ สีขาวด้วย
นี่ออกขาวมุกเลยนะพี่อุ้มคันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ คันนี้นะ คันนี้รู้สึกว่า
หนึ่งจุดหกจี
แปดห้าหนึ่งหกใช่ไหมแปดห้าหนึ่งหกอ่าหนึ่งจุดแปด
ใช่ครับ
จี คันนี้ยังอยู่รถ อ่ะ แล้วก็ มาด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถกระบะ แล้วก็เป็น รถ
เก๋งที่รอคุณลูกค้ามาจับจอง
เก๋งคันนี้รู้สึกว่าน้องป๊อกกี้จองแล้วใช่ไหมคะ
จองแล้วครับทำสัญญา
ค่ะ เป็นโตโยต้าติดปี สองพันสิบเอ็ด จองแล้วใช่ไหมคะ
สิบเอ็ดครับผมคันนี้ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะ
โอ้สองแสนกว่า
ลูกค้าเข้ามา ลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็จองทำสัญญาเลยครับ
จองเลย ลูกค้ารายนี้ ลูกค้าท่านนี้เขาออกรถไปแล้วหนึ่งคัน
ใช่ครับแล้วเขาติดใจ
แล้วก็เข้ามาอีกหนึ่งคัน
ติดใจในการบริการ
แต่สำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าอยู่ที่สงขลานะคะ เดี๋ยวจะถูกส่งไปที่สงขลา
ใช่ครับ
จองจัดไฟแนนซ์ที่สงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
รอรับได้เลยครับคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ บอกแล้วว่ารถที่นี่อ่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามาดูนะ ถ้าไม่รีบนะ คันนี้ก็จอง คันนี้ก็จองใช่ไหมคะ
ก็จองครับ จองนี่ของพวกของพวกจองเยอะมากเลยพี่อุ้มอินโนวาก็จองครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ คันนี้จะถูกส่งไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพราะว่าจัดไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์รอรับได้เลยนะคะ
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
ทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทยครับผม
ใช่ค่ะ
สี่สิบเอ็ดคนดูแล้วค่ะ
สี่สิบเอ็ด คนดูขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ให้ป๊อกกี้กับพี่อุ้มด้วยนะครับ
กดไลค์นะคะ เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เรามีอินโนวาสามคันที่จอดอยู่ แต่สำหรับคันนี้ก็คือจองแล้วใช่ไหมเอ่ย
น้องป๊อกครับ ลูกค้าน้องป๊อกเองครับใช่ครับผม
น้องป๊อกอีกแล้วนะคะ น้องป๊อกอีกแล้วนะคะรอ
ช่วงนี้น้องช่วงนี้น้องป๊อกติดจองครับพี่อุ้ม
ค่ะ น้องป๊อกติดจองต้องหาคิวเข้าหานิดนึงนะคะอาจจะเข้า
ใช่ ครับผม
เข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่หรือเปล่า
ครับ
เข้าไม่ค่อยถึงป๊อกติดจอง
ใช่ครับ ติดจองครับ
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่รับลูกค้าเหรอ
รับครับรับครับป๊อกรับลูกค้าหมดครับ
อ๋อ
ทั่วประเทศไทยครับผมพี่อุ้ม
โอเค ค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้เราก็รอรับอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช
ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดตากค่ะ
่
เอ๊ะทำไมจำได้ทุกคนเลยใช่ไหม
โอ้
คันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดตากค่ะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยอนุมัติแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็แค่ว่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมารับรถวันสองวันนี้นะคะ
มารับรถใช่ครับ
คันนี้เป็น สี่ประตู รีโวสี่ สองจุดสี่ อี สี่ ประตูใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ โอ้โห
ตรงนี้สวยครับพี่อุ้ม
สวยมากนะ คันนี้ได้เป็นสี่ประตูก็จะเหมือนเก๋งเลยเนาะเป็นรถสี่ประตู
สีแบบ ใช่ครับ
ขอดูอัลติสหนึ่งจุดแปด
แค่แบบ
วี หรือ อีสปอร์ต ปีสิบหก
อ่า หนึ่งจุดแปด วี เมื่อกี้กำลังล้างอยู่เลย
เมื่อกี้ ล้างอยู่เลยครับ
ใช่ไหมคะเป็นสีขาวนะคะ
ใช่
ภายในดำเบาะไฟฟ้าค่ะ
ครับผม ตัวท็อปเลยครับตัวท็อปเลย
แล้วก็ ถ้าลูกค้าที่บอกว่า เอ๊ะ อยากได้เป็นทั้ง Isuzu นะคะ เป็น Revo เป็น โอ้โห แต่ตอนนี้วีโก้เราไม่มีเนาะ เป็น Revo ละ
ใช่ครับ
ค่ะ นี่ นี่เลยนะคะ ที่ราคาเราไม่มี
วีโวกับวีโก้ราคาราคาก็
ราคาไม่ต่างกันนะตอนนี้เนาะ
ไม่ต่างกันครับผมแล้วได้ได้ได้รถปีใหม่ได้รุ่นใหม่ไปไปกว่าอีกครับพี่อุ้ม
ก็เลย ใช่ค่ะ นี่นะคะเห็นไหม ที่อาคานะคะ ที่อาคานี่อาณาจักรของเราทั้งหมดเลยนะ
ใช่ อาณาจักรของเราเลยครับด้าน
ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าเข้ามาด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังของเราก็คือว่า ถ้าลูกค้าเข้าซอยยี่สิบ ไอ้ซอยเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามครับพี่ยี่สิบซอยบ้านป๊อกครับยี่สิบซอยบ้านป๊อกพี่อุ้ม
ซอย อ๋อซอยเจ็ดสิบสาม ก็จะมาเจอคุณรปภใช่ไหมคะแล้วก็เข้ามานะคะ
ใช่ครับ
แจ้งว่าเดี๋ยวมาดูรถนะคะ แต่โซนนี้น้องเยาโซนนี้จะเป็นโซนที่รถจองใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ จองใช่ครับ
ค่ะ
นี่โซนนี้รถจองของป๊อกอยู่ประมาณห้าคันครับพี่อุ้ม
เหรอ
ใช่
ทำไมเธอจองเยอะจังเลยป๊อกกี้อ๋อ
ป๊อกติดจองไงครับพี่อุ้ม ใช่
คันนี้ คันนี้ได้เป็น เอ่อ Honda City อันนี้ก็ป๊อกจองอีกแล้วใช่ไหมคะ
ซิตี้ครับตรงนี้ ป๊อกจองลูกค้าจองแล้วครับทำสัญญาแล้วใช่ครับ
เยอะนะเราอะ เยอะนะ เยอะละ เยอะละ
เราต้องบริการลูกค้าครับตรงนี้ครับ
ค่ะ นี่คันนี้ก็เรียบร้อยรออนุรอรออนุมัติแล้ว รอรับรถนะคะสี่ห้าศูนย์สาม
ใช่ครับ สี่ห้าศูนย์สามครับเป็นรีโวสี่ประตูฮะ
ใช่ไหมคะ คันนี้ก็เป็นสี่ประตูเหมือนกัน อ้าว คันนี้ก็อนุมัติแล้วนะคะ นิสสัน
ลูกค้าถามป๊อกลูกค้าถามป๊อกพี่อุ้มว่านี่ผมจองอยู่ต่างจังหวัดโอนมาโอนเงินมาจองทำสัญญาต่างจังหวัดไม่เห็นรถ
ได้ อ่า ค่ะ
ใช่พี่อุ้ม
อ่า โอ้
ลูกค้าแบบว่าเชื่อมั่นมาก
คันนี้เป็นนิสสันเทียน่านะคะ บอกเลยว่า โอ้โห คันนี้แบบ พี่อุ้มชอบมากแล้วคันนี้
มีซันรูฟครับซันรูฟ
มีซันรูฟด้วยนะคะ
ใช
แล้วก็ราคาไม่แพงไม่แรงด้วยนะคะ
่ ใช่ ครับผม
คันนี้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เก้าสองแปดศูนย์ นะคะ
รอรับได้เลยนะครับ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตค่ะคันนี้
รอรับได้แล้วคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ พี่ก๊อตใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี้น่าจะเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ
นี่รถเข้ามาใหม่ครับส่วนนี้ครับพี่อุ้ม
ค่ะ คันนี้จะเป็นโซนที่ที่เข้ามาใหม่
ใช
ค่ะ
่
คันนี้ก็กำลังจัดไฟแนนซ์อยู่ค่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเข้ามาใหม่ละ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าเป็น เราก็ต้องมาให้ลูกค้าได้เห็นอีกทีหนึ่งนะคะว่า
ใช่ครับผม
อ่าเอาติสแต่ถ้าลูกค้าที่บอกว่าเอาติสนะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยเนาะเทียคาเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะมากเลย
มีให้เลือกชมเลยครับราคา ใช่
อันนี้เดินหอบแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
<laughs> เพื่อคุณลูกค้าครับได้กินข้าวไปชมรถไปป๊อกยินดีเสมอครับผม
ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ รถเราเยอะมาก ลูกค้ารู้บอกได้เลยว่า
ใช่ครับผม
คันนี้ก็จองแล้วนะเนี่ย
จองแล้วคันนี้ติดจองป๊อกครับน้องใช่อยู่จังหวัดระยองครับผม
ห้าศูนย์หก ไหน อ๋อ
เก้าหนึ่งเก้าแปดก็อยู่จังหวัด
โห ค่ะ คันนี้คันนี้เรานี่
ของป๊อกครับของป๊อกครับ
ของเราก็จองแล้วอีกแล้วเหรอ Mazda บี
ใช่ของป๊อกครับ
ที ห้าสิบ
ใช่ครับ
ป๊อกเดือนนี้คือ สามสิบ คันเลยไหมคะ
<laughs> ได้
เห็นอะไรอะไรก็จองหมดนะคะ
สาธุ ครับพี่อุ้ม
คันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ ลูกค้าไม่ได้เห็นรถเลย
ไม่ได้เห็นรถเลยครับลูกค้าทำสัญญา
แล้วก็ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะ กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับลูกค้าติดตามเพจครับพี่อุ้ม
ใช่ค่ะลูกค้าบอกว่า
ติดตาม YouTube
ติดตามเพจ ที อาร์ Car นะคะ อยู่ที่กาฬสินธุ์รถก็ไม่เห็นแต่เดินเข้าไปที่ธนาคารธนชาตินะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกผมจะจัดไฟแนนซ์คันนี้โอ้โห
ใช่กับที่อาคารที่นี้ครับ
เราก็มีสาขาต่างจังหวัดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะเราก็จะมี
ใช่ครับผม
partner ของเราแต่ละธนาคาร สิบสองสถาบันการเงินใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
เฮ้ย
เหนื่อย
เหนื่อย
แถมลำนะเรายังมีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะคะ
<laughs> มันเครื่อง
เพราะว่าเรามีทีอาคาเซอร์วิสด้วย
service ครับ ใช
แล้วก็จะเป็นทั้ง
่
Castrol แล้วก็ Mobil นะคะ
ใช่ครับผม
ที่ลูกค้าสามารถมาใช้บริการเราได้
น้ำมันยี่ห้อแต่ละยี่ห้อคือขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของทั่วโลกเลยครับผม
ขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> หายใจไม่ออกใช่ไหมพี่อุ้ม
คือสูดอากาศ หายใจไม่ออกนะคะ
ใช่
ค่ะ โอ้โห แบบนี้แบบ บอกแล้วว่าลูกค้าไม่ผิดหวังจริงมาทีอาคานะคะ
ใช่ครับมามามาที่เดียวครบทุกวงจรจบหมด
จบ
เลยครับ
One Stop Service นะคะของเรานะคะ
ใช่ครับ
เราบอกแล้วว่า ล้างอัดฉีดปรับสภาพขัดสีเคลือบแก้วนะคะ
ใช่ครับ
ปรับปรุงฟื้นฟูให้รถใหม่อยู่เสมอเห็นปะคะ
ลูกค้าคือว่ามารับรถแล้วก็ขับออกไปใช้ได้เลยครับผม
นะคะ ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ โอ้โห อย่างนี้นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆ
ใช
ใช่ปะคะ
่ครับผม
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้อง ขอตัวไปทานข้าวกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ขอใช่ทานข้าวก่อนครับท้องเริ่มร้องแล้วครับพี่อุ้ม
ค่ะ ท้องเริ่มร้องแล้วใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญบอกแล้วว่าลูกค้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่าทีอาคาของเรามีครบครันให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้ว ก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็มีไลฟ์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนห้าโมงเย็นนะคะ ก็เย็นนี้ไม่รู้ว่าน้องจัดรถอะไรมาให้นะคะเดี๋ยวเย็นนี้ก็
ใช่เดี๋ยวเย็นนี้
มีไลฟ์สดกันเช่นเดิมนะคะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ครับผม ใช่นะครับ
แต่ถ้าลูกค้าที่มาไม่ทันเนี่ย เราก็จะมีย้อนหลังให้ลูกค้าเหมือนกัน
ย้อนหลังดูติดตามได้เลยครับทางเพจ
แต่ที่สำคัญนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีรีวิวรถออกไปหน้าเพจ รถมือสองทีอาคา
ใช่ครับ
ฝากคุณลูกค้าไปกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กด กดไลค์กดแชร์นะฮะ
กด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็ติดตามกันไปเพราะว่าเรามีแฟนเพจที่ติดตามอยู่
ใช
แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นรถด้วยแหละ
่ ใช่ครับ
นะคะให้มาเป็นแฟนเพจกันเยอะๆนะคะ
ใช่ครับ
เลือกรถมือสองครั้งใดนะคะ อย่าลืมนึกถึง ทีอาร์
ที่อาคาครับผม
ค่ะเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะเที่ยงนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ
ใช่ครับ ข้าวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ